กีชามึงกีชา โหมันกำลังยืน AFK เปล่าวะ
ไม่ AFK เดินมาทางกูด้วย
พูดได้แค่เชื่อใจ
เชื่อใจอะไรแล้วจะล้มแล้ว
จะล้มอะไรเรายังไม่ทันเข้าเครื่องเลยแกเพิ่งล้มสิ
โอ้ย
เออหนึ่งฮิตวันฮิตวันฮิต จริงๆแบบนี้คนขายของเล่นแอบเล่นยากอย่างนั้นเนี่ยมัน มุมมันซับซ้อนอ่ะ เฮ้ยโดดไปไหนแล้ววะนะ
โดดมาเจอ ยาดมตาถ้วยทอง
เออ
อุ้ยห้องวีแน่เลยกู
ชิบหายแล้วไงห้องวีเลยเบอร์
เฮ้ยเขาไปไล่คนพี่
เฮ้ยรีบลุกเลยรีบลุก
อ้าวไม่มาช่วยเหรอ
มันกลับไปหาเบิงกันสิประเด็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็แย่เลยเฮ้ย ห้องวีไหมห้องวีไหม
ไม่มีห้องใต้ดินเฉย
โอเค ค่อยยังชั่ว
ๆไม่ถึงกับวีพี่ นี่ผม
ไม่เป็นไรหรอกเรามีน้ำหอมสุดเก่งอยู่เขาลงมาหามึงนะ
ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะครับ
เอาวะเขาไปยืนรออยู่ข้างบนด้วยโคตรเอา
<laughs>
เหี้ยยังตึง
พุงน้ำหอมไปด้วยคนไหมเนี่ย
<coughs>
สร้างความชิบหายให้แก่ทีม
เฮ้ยไม่หรอกมั้ง อย่างไหว ทีใกล้เต็มยัง
50 50 70 80
โหไม่ทันวะ
โดนอุ้ม
โห ห้องวีอยู่ทางไหนวะเนี่ย มันลงไปยังไงวะ เฮ้ยทางลงอยู่ทางไหนวะ
เข้าบ้านมาก่อน
เฮ้ยมันลงทางไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันลงทางไหนคี
เข้ามา เข้าบ้านมาก่อน
ก็อยู่ในบ้านแล้วเนี่ย
ก็มีขวาไงทางลงบันไดอ่ะเอาไปแล้ว <laughs> พี่มีแผนที่ในมือจริงหมดเนี่ย
อุ้ย อ๋อแล้วไงกูเจอแล้วกูมองไม่เห็นได้ไงวะ ว่าไง เออน่าสนใจดี
เฮ้ย warp ไปแล้วเรียบร้อย warp ไปแล้วพี่ warp ไปแล้ว พี่ทำอะไร
สบายสบาย เข้าตู้ไง
ทำอะไรกันสองคนสองคนนี้ทำอะไรกัน
งงอะไร <laughs> คือตู้สองคน
แล้วสัตว์เลี้ยงที่ยืนอยู่หน้าตู้นี่คือทำไง
ตึงไว้ล่ะ ไม่รู้ไม่รู้หรอก หาไปดิอ้าวงงงงง
รอลุ้นเลย
หาไปดิหาไปดิงงเลยดิ
<laughs> ถูกตู้ด้วย
โอ้ ไอ้เราปูน้ำหอมมันรอดอ่ะเฮ้ยเดียนอยู่เดียนอยู่
มันไม่ได้เรียกว่าเนียนสิมันเรียกเสียสละ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย สวยสวยสวยไปไปไป
ตำรวจแร่ไปช่วยแล้ว
กูอ้วก
อุ้ย <laughs> พุงน้ำหอมมันโดนแล้ว โดนแล้วพี่
จัดไปอ้วก
<laughs> เขาจะผลักใส่หันหรือเปล่า <laughs> พี่ไปเก็บไม่หยุดเลย พี่ยังไล่เก็บของเขาไม่หยุดเลย <laughs> ว่าเอื้อกเอื้อกอะไร ไล่เก็บแม่เหล็กไม่หยุดเลย
ก็มันขั้วของพอดีไอ้กูทำยังไงวะ เราดูสิ ห้องวีมาหน้า
ไม่ใช่ห้องวีไม่ใช่ห้องวีข้างนอก เฮ้ยพี่มันไปทางพี่ไปทางพี่อ้อมอีกทางอ้อมทาง ยืนเล็งอยู่ปลาผีเสื้อที่เก้าอี้เดินขึ้นชั้นสอง ลงมาแล้ว เฮ้ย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 นี่ อะไรวะเนี่ยอุ้ยโอ้โห ย้ายที่นั่งให้เดี๋ยว เมื่อย
โคตรไก่ ไก่ในแหลกจัด